เอ็ม วี Studio ร่วมกับ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยในการขนส่ง ภูมิใจเสนอ Morning Talk สนับสนุนโดย ร้านอาหารอีสานอินดี้ลาลาลา มาม่าเรสเตอร์ลอง
ไปทะเล พ่อพ่อพ่อแม่กับนางเงือกใครสวยกว่ากัน
จ๊ะ โอ้ยก็ก็ต้องแม่หนูอยู่แล้วสิคะ ขับอะไรของมันวะเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มใช้อารมณ์ คุณก็จะกลายเป็นตัวประหลาด ไปกันใหญ่แล้ว
พ่อเป็นไรอ่ะ
ใจเย็นจ้ะ
ครับเลิกใช้อารมณ์ เลือกใช้สติ ก่อนมันจะสายเกินไป มาร่วมกันสร้างคลิปคอนเทนต์ขับดี เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนไปด้วยกัน กรมการขนส่งทางบก
Morning Talk สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เราอยากแชร์ข้อมูลในเรื่องความเมื่อยล้าขณะขับรถให้ทุกคนได้รับทราบ เนื่องจากความเมื่อยล้าคือปัจจัยสำคัญที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่าย แต่ก่อนอื่นเราไปรับชมไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนครับ
จุดบอดหรือมุมอับสายตา คือบริเวณที่กระจกสองข้าง ซึ่งผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นบริเวณข้างรถได้ชัดเจน ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนจากด้านข้าง หรือชนท้ายในขณะผู้ขับขี่เปลี่ยนเลน เลี้ยวแซงนั่นเองครับ รายการ Happy Health รวมจุดบอดที่ต้องระวัง ห้า จุด มีดังนี้ หนึ่ง จุดอับมุมหน้ารถ เกิดจากมุมเสาหน้ารถระหว่างกระจกหน้าและกระจกข้าง ส่งผลให้มองไม่เห็นรถที่ขับขนานด้านข้างรถ แก้ไขโดยการปรับเบาะนั่งให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้ขับขี่ ไม่สูงหรือต่ำเกินไป จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเส้นทาง รวมถึงตั้งระยะห่างระหว่างศีรษะกับหลังคาให้สูงเข้าไว้ จะช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนกว่ามุมปกติครับ สอง จุดอับกระจกมองข้าง Side Mirror Blind Spot เกิดเนื่องจากมุมมองของกระจกใกล้ฝั่งคนขับจะมีมุมไม่กว้างพอที่จะเห็นรถคันด้านข้างที่ค่อนไปด้านหลังได้ทั้งหมดครับ แก้ไขโดยการปรับกระจกมองข้างให้อยู่ในองศาเหมาะสม ไม่ก้มหรือเงยมากเกินไป จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรถที่อยู่ด้านข้างและด้านหลังชัดเจนขึ้นครับควรปรับกระจกให้มองเห็นด้านข้างของรถเพียง หนึ่งส่วนสาม ของพื้นที่กระจก และก่อนเปลี่ยนช่องทางหรือเลี้ยวรถให้หันศีรษะไปมองด้านข้างเล็กน้อย จะช่วยให้มองเห็นรถที่อยู่ในจุดอับสายตาครับ สาม จุดอับกระจกมองหลัง หลายครั้งที่ผู้ขับขี่มักจะละเลยการใช้กระจกมองหลัง โดยมองเส้นทางผ่านกระจกมองข้างเพียงอย่างเดียว หรือวางสิ่งของบริเวณกระจกด้านหลังแก้ไขโดยการใช้กระจกมองหลังกับกระจกมองข้างสลับกันเป็นระยะนะครับ ไม่วางสิ่งของบริเวณกระจกหลังรถ เพราะจะบดบังกระจกมองหลัง ทำให้มองไม่เห็นรถด้านท้ายรถ หรือรถที่วิ่งตามหลังมาครับ สี่ จุดอับจากรถขนาดใหญ่ การขับรถตามหลังรถขนาดใหญ่ในระยะกระชั้นชิด ทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นเส้นทางด้านหน้าและด้านข้าง จึงไม่สามารถประเมินสภาพเส้นทาง รวมถึงกะระยะและความเร็วของรถที่ร่วมใช้เส้นทาง แก้ไขโดยการรักษาระยะห่างจากรถขนาดใหญ่ให้เหมาะสมประมาณ สามถึงสี่ ช่วงคันรถหรือ สิบ เมตรนะครับเพื่อให้มุมในการมองเห็นเส้นทางกว้างขึ้น และหลีกเลี่ยงการขับรถตีคู่กับรถขนาดใหญ่เป็นเวลานาน เพราะด้านข้างรถขนาดใหญ่เป็นจุดอับสายตา ทำให้ผู้ขับรถขนาดใหญ่มีขอบเขตในการมองเห็นจำกัดครับ ห้า จุดอับจากสภาพถนน เกิดจากลักษณะทางกายภาพของเส้นทาง ทำให้มองเห็นเส้นทางไม่ชัดเจน อาทิ โค้งหักศอก ทางขึ้นลงเนิน ถนนมีสิ่งก่อสร้างบดบังเส้นทาง แก้ไขโดยการปฏิบัติตามป้ายเตือนหรือสัญญาณจราจรอย่างเคร่งครัด อาทิ ห้ามแซงในทางโค้ง ให้ใช้เสียงแตรส่งสัญญาณเตือนผู้ร่วมใช้เส้นทาง รวมถึงชะลอความเร็วเมื่อขับรถผ่านจุดอับของเส้นทาง พร้อมสังเกตสภาพเส้นทางเมื่อขับรถผ่านจุดอับสายตา แล้วจึงค่อยใช้ความเร็วตามปกติ การไม่ประมาทและการปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด ช่วยให้ทุกคนปลอดภัยและลดการสูญเสียได้นะครับ
การจัดการความเหนื่อยล้าจากการขับรถ สวัสดีครับผู้ขับขี่ทุกท่าน สำหรับประเทศไทยเรานั้น ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีสถิติจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเป็นอันดับหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ก็ด้วยสาเหตุที่ผู้ขับขี่ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร การขับรถด้วยความเร็วสูง การไม่สวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่ การไม่คาดเข็มขัดนิรภัย หรือแม้กระทั่งผู้ขับขี่เมาแล้วขับครับ สำหรับในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากความเหนื่อยล้าจากการขับรถกันนะครับ ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง ความเหนื่อยล้าคือความสามารถในการตอบสนองต่ออันตรายที่กำลังจะมาถึงได้ช้าลง เนื่องจากความตื่นตัวและสมาธิน้อยกว่าปกติ โดยอาจส่งผลให้ผู้ขับขี่เกิด หนึ่ง ปฏิกิริยาและการตัดสินใจลดลง ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยว การเข้าโค้ง การเบรก การมองเห็น และการลงมือทำของผู้ขับขี่ลดลง สอง สมาธิในการขับขี่ลดลง โดยที่ลืมนึกไปว่ากำลังขับรถอยู่ ผู้ขับขี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของการขับรถ แต่ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเช่นกัน ร่างกายความคิดเกิดการเหม่อลอย สาม ความอดทนต่อพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของผู้ขับขี่คันอื่นลดน้อยลง หากเกิดสถานการณ์ใดๆ ที่ทำให้ผู้ขับขี่เกิดอารมณ์หงุดหงิดจากผู้อื่นในท้องถนน อาจจะส่งผลทำให้ความยับยั้งชั่งใจมีน้อยลงได้เช่นกัน สี่ การตื่นตัวและการตอบสนองช้าลง ในข้อนี้ก็หมายถึงการเหม่อลอยนั่นเอง ผู้ขับขี่อาจเกิดการตกใจ หากมีผู้ขับขี่คนอื่นบีบแตร ปาดหน้า ล้ำช่องทาง หรือกลับรถตัดหน้า ทำให้การแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ไม่ทันท่วงที ห้า การใช้ความเร็วไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวช้า เดี๋ยวเร็ว เนื่องจากภาวะของร่างกายที่อ่อนล้า ขาดการสั่งการที่ดี อาจมีผลทำให้ไปชนผู้อื่น หรือผู้อื่นมาชนเราได้ครับ ความเหนื่อยล้า ส่งผลอย่างมากต่อการขับรถของเรา ซึ่งอาจส่งผลทำให้การขับขี่ของเรานั้นไม่ปลอดภัยได้ จากการวิจัยพบว่า การที่ผู้ขับขี่ไม่ได้พักผ่อนมาเลยเป็นเวลา สิบเจ็ด ชั่วโมง จะมีผลต่อความสามารถในการขับรถ เหมือนกับการดื่มแอลกอฮอล์กันเลยทีเดียวนะครับ สัญญาณต่างๆต่อไปนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าเรากำลังเหนื่อยล้าอยู่ มีการเหม่อลอย หรือขับรถเลยทางออก หรือมีการฝ่าฝืนป้ายสัญญาณต่างๆ โดยที่เรานั้นมองไม่เห็น ขับรถไม่ตรงช่องทาง หรือการใช้ความเร็วของรถไม่สม่ำเสมอ พบว่าตัวเองกำลังรอสัญญาณไฟจราจร หรือมองไม่เห็นไฟจราจรที่เปลี่ยนไปเป็นต้น ความเหนื่อยล้าจนเกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตบนท้องถนน ไม่ได้จำกัดเฉพาะถนนในเมืองหรือชนบท ขับรถเป็นระยะทางใกล้หรือไกลเท่านั้น ผู้ขับขี่จะมีความเสี่ยงมากที่สุด ระหว่างเวลา หนึ่งนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ความตื่นตัวของผู้ขับขี่จะต่ำ ปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนได้แก่ ทำงานช่วงเวลากลางคืน โดยเฉพาะการขับรถ พักผ่อนไม่เพียงพอ โดยปกติควรนอน หกถึงแปด ชั่วโมง คุณภาพการนอนไม่ดี คือนอนหลับไม่สนิท นอนหลับหลับตื่นตื่น การใช้ยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอน ขับรถหลังจากนอนต่อเนื่องยาวนานมากกว่า สิบห้า ชั่วโมง ภายในห้องโดยสารมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไป หรืออาจเกิดจากการรั่วของเชื้อเพลิงก๊าซเข้าไปยังห้องโดยสาร ก็อาจทำให้ผู้ขับขี่หมดสติได้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้ขับขี่เกิดความเหนื่อยล้าจากการขับรถ เราขอแนะนำวิธีต่างๆดังนี้ครับ หนึ่ง ง่วงไม่ขับเป็นดีที่สุดครับ สอง พักผ่อนให้เพียงพอก่อนเริ่มขับรถ ไม่มากหรือน้อยเกินไป สาม การนั่งขับรถเป็นเวลานานๆ ย่อมทำให้เกิดการเหนื่อยล้า ดังนั้นหากต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆ ต้องหยุดพักการขับรถเพื่อยืดเส้นยืดสายกันด้วยนะครับ สี่ งดอาหารที่มีแป้ง น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมสูง เพราะจะทำให้ร่างกายเกิดความเสื่องซึมได้ครับ ห้า จิบน้ำ หรือดื่มน้ำมากๆ เป็นการทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น และส่งผลทำให้ผู้ขับขี่ต้องแวะพักปั๊มน้ำมันบ่อยๆ ไปในตัว เนื่องจากจะต้องแวะจอดเพื่อเข้าห้องน้ำ เป็นการพักร่างกายไปในตัวครับ หก ไม่ดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงมากเกินไป เพราะจริงๆ แล้ว คาเฟอีนจะช่วยให้หายเหนื่อย แต่ได้ไม่นาน หากมีการบริโภคมากเกินไป จะทำให้ร่างกายขาดน้ำในระยะยาวได้ ซึ่งจะมีผลทำให้ผู้ขับขี่เกิดการง่วงซึมได้ครับ จำไว้นะครับ ความเหนื่อยล้าจากการขับรถจะส่งผลต่อความสามารถในการขับรถของผู้ขับขี่ หากรู้ตัวว่าจะต้องขับรถ ผู้ขับขี่เองต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการขับรถ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การทานอาหาร การทานยา หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีผลต่อการขับรถเช่นเดียวกันนะครับ จำไว้นะครับว่า ง่วงไม่ขับนะครับ
การพักผ่อนให้เพียงพอ คืออาวุธชิ้นสำคัญในการต่อสู้กับอุบัติเหตุบนท้องถนน ฉะนั้นการนอนพักอย่างมีประสิทธิภาพ คือการนอนอย่างน้อย แปด สิบ ชั่วโมงคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ LinkedIn และ YouTube เพื่อให้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราได้นำเสนอในทุกสัปดาห์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย